มาดูเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบของ ISEKI นะครับ ดูรหัสเครื่อง อี สามเก้าสาม อี สามเก้าสาม นะ ศูนย์จุดเก้าสองแปด แอล นะ เดี๋ยวลอง test ระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ อันนี้มีไดชาร์จ มีใบพัด มีไดสตาร์ทมา น้ำมันเครื่องเราเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเติมลอง test เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าไปต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้ง อ่ะ ลองสตาร์ทดู เบาเบาเบา นี่คันเร่งอ่ะ
อ่าคันเร่ง ต้องแบบนี้แบบมันเป็นดับกุญแจกุญแจ ดับไฟฟ้า ต้องอุดรู
อุดรูดับใช้ดับไฟฟ้านะครับ อลองสตาร์ทดูอีกที ไม่ไม่ต้องดึงก็ติด ไม่ต้องเร่งเลย เครื่องเดินเบานิ่งเงียบ
เดี๋ยวเงียบ
อาดับเครื่องกัน มันดับสวิตช์ไฟฟ้าเราต้องเอามืออุดไอดี ดับลอง test ระบบเท่านั้นเองนะครับ เครื่อง
มันดับไฟฟ้า
สตาร์ทติด นะ
เครื่องกิบแล้วนะตัวนี้
เครื่องดีอะ ตัวนี้ประมาณกี่แรงสิบแรง
สิบกว่าแรง
สิบสี่ได้ไหม
ประมาณสิบสี่แรงสิบสี่สิบห้าเพราะเครื่องมันลูกมันใหญ่
ชักยาวนะครับเป็นเป็น
ใหญ่กว่าพวกชักยาวใหญ่กว่าพวกนี้
เครื่องการเกษตรอเนกประสงค์นะครับ นะ มาเดิมๆสวยๆเก่านอกเลย
ไอ้นี้ ไอ้นี่มันแค่แปด เอง
อ๋อ
อีนี่มันเก้าฝ่า อีนี่อีนี่แปดสิบสี่แรง
อ๋อ อันไหนตัว
ตัวเนี้ย
ตัวนี้มิตซู
มิซูตัวเนี้ยน่าจะเป็นสิบห้า
ตัวนี้ ISEKI สิบสี่สิบห้าแรง
ISEKI น่าจะเป็นสิบห้าแรงสิบสี่สิบห้าแรง
เผลอ เราไป
มากกว่านี้
เผลอเผลอไปสิบหกเนี่ยตัวนี้อ่ะ เอาลองตัดดูอีกที อืมตัดติดง่าย
ติดง่าย
ดับเครื่อง
ดับไฟฟ้า <laughs> ดับมือ
โอเคนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ เอาลองดูอีกทิ้ง จี้ใดอ่ะ
ที่ใด
อ๋อ
ไม่มี
อืม
ไม่มีตัวที่
โอเคติดง่ายฮะ
ติดง่าย
พอแล้วมันไม่มีหม้อน้ำ ดับเลย อ่า
เครื่องไม่มีว่าน้ำติดนานมากไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคอ่ะ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับเครื่องจักรอเนกประสงค์ ไม่ใส่ปั๊มน้ำได้ไหม
ได้
นี่ใส่รถเกี่ยวนะ
ใส่รถเกียวใส่ปั๊มน้ำใส่อีแตน
ใส่ แตนใส่
ได้ทุกอย่างที่เราจะใส่
ได้หลากหลายโอเคนะครับ ลองเทสตัวนี้เลย
ตัวนี้เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะต้องไล่น้ำมันมันก่อน
นี่ใบพัดก็ยังดีๆอยู่นะ
ดีๆตัวนี้ก็มีหักมั่งนิดหน่อย
ไม่แตก อืม
ของธรรมชาติของมาจากนู้น
ใส่ผ่านวางซ้อนกันมา
วางซ้อนวางอะไรกันมา
โอเคนะครับ